เผยข้อมูล iPhone 13 จะมีชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ แต่จะไม่แถมอะแดปเตอร์มาให้ เผยข้อมูล iPhone 13 จะมีชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ แต่จะไม่แถมอะแดปเตอร์มาให้ ล่าสุดได้มีข้อมูลเกี่ยวกับ iPhone 13 Series จากทาง MyDriver ซึ่งได้อ้างข้อมูลจากสื่อต่างประเทศอีกทีนึงครับ มาจาก Surprise ว่าทาง Apple อาจมีการเพิ่มสเปคชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ มาให้กับ iPhone 13 บางรุ่นครับ โดยในรุ่นปัจจุบันอย่าง iPhone สิบสอง ของ Apple รองรับชาร์จไวผ่านสายที่ ยี่สิบ วัตต์ครับ และถึงแม้ทาง Apple จะเพิ่มสปีดการชาร์จให้กับ iPhone 13 Series เป็น ยี่สิบห้า วัตต์แล้วก็ตามครับ ก็อาจไม่ทำให้เห็นความแตกต่างกันมากนักนะครับ นอกจากนี้ครับทาง MyDriver ยังได้การตั้งข้อสังเกตว่าตัวอะแดปเตอร์ชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์เอง ก็อาจจะมีราคาแพงกว่าตัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์เพียงเล็กน้อยครับ และ iPhone 13 Series ก็จะไม่แถมอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ในกล่องด้วยครับ ก็เท่ากับว่าผู้บริโภคอย่างเราๆถ้าต้องการสปีดการชาร์จที่เพิ่มขึ้น ก็ต้องหาซื้ออะแดปเตอร์ชาร์จเพิ่มเองนะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ